เลี้ยงแหนยังไงแหนฟูสวยและไม่ตายนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะเพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ สาวสกลคนภูไทนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะตุ้งติ้งพาทุกคนนะคะ มาเช็คนะคะสีน้ำในบ่อแหนแดงนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องทำทุกครั้งค่ะ หลังจากที่เราตักแหนแดงนะคะ ไปใช้หรือว่าไปจำหน่ายนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งนะคะถ้าใครนะคะลืมเช็คน้ำนะคะ สาเหตุเลยนะคะ ก็จะทำให้แหนของเรานะคะต้นเล็กนะคะ พอต้นเล็กนะคะ ต้นก็จะค่อยๆตายนั่นเองค่ะ เมื่อเขามีภาวะขาดสารอาหารนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งในแหนแดงนะคะ เรารู้ๆกันอยู่นะคะว่าตุ้งติ้งนะคะจะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ เลี้ยงแหนแดงนะคะ จะเลี้ยงดีกว่าใช้ปุ๋ยอื่นๆนะคะ ทุกคนค่ะ ปุ๋ยขี้วัวนี่คือต้นฟูสวยหนาตัวนี้นะคะ รากยาวแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะทุกคนค่ะไปหานะคะกระชอนมาหรือว่าจะใช้อุ้งมือของเรานะคะอุ้มน้ำขึ้นมาดูค่ะทุกคนค่ะณที่นี้นะคะตุ้งติ้งจะใช้เป็นกระชอนนะคะก็จะตักน้ำในบ่อขึ้นมาดูนะคะหลังจากที่เราตักแหนไปใช้แล้วนะคะหรือว่าสามารถใช้วิธีนี้นะคะเช็คน้ำเราได้ค่ะในบ่อว่าสีน้ำนะคะของเรามีสีที่เริ่มจางหรือยังนะคะใสหรือยังนะที่นี้นะคะจะเห็นได้ว่านะคะน้ำนะคะเริ่มใสแล้วค่ะซึ่งไม่มีปุ๋ยขี้วัวอยู่แล้วค่ะทุกคนค่ะจะสังเกตเห็นด้วยว่าแหนนะคะเราเริ่มเล็กแล้วต้นเล็กแล้วนะคะทุกคนค่ะซึ่งสัญญาณนี้นะคะจะส่งผลนะคะให้แหนของเรานะคะจะเล็กไปเรื่อยๆถ้าตราบใดที่เราไม่เติมปุ๋ยขี้วัวเข้าไปนั่นเองค่ะทุกคนค่ะก็จะส่งผลให้แหนของเราตายนะคะแดงต้นเล็กไปเรื่อยแล้วแดงไปเรื่อยแล้วก็ตายไปเลยนะคะทุกคนค่ะซึ่งมือใหม่นะคะอันตรายมากๆนะคะไม่รู้สาเหตุนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเติมปุ๋ยขี้วัวไปเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ปุ๋ยขี้วัวจางนั่นเองค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวณที่นี้นะคะตุ๊กติ้งจะพาไปดูบ่อที่ปุ๋ยขี้วัวนะคะยังดีอยู่แล้วต้นก็สวยมากนะคะทุกคนค่ะเมื่อเขาได้สารอาหารเต็มที่และปุ๋ยขี้วัวเต็มที่นั่นเองค่ะพามาดูบ่อนี้ค่ะทุกคนค่ะซึ่งน้ำในบ่อนะคะจะ
ตุ้งติ้งนะคะจะพา
พอดีมากๆเลยพอดีเป๊ะเลยนะคะจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะซึ่งจะทำให้แหนของเรานะคะสวยมากสวยฟูนะคะซึ่งเป็นน้ำที่ยังมีปุ๋ยขี้วัวอยู่นะคะแหนเขาจะชอบนะคะสีน้ำตาลนะคะน้ำสีน้ำตาลแบบนี้นะคะทุกคนค่ะซึ่งตุ้งติ้งนะคะจะมาทดลองให้ทุกคนดูแบบชัดๆเลยค่ะทุกคนค่ะซึ่งตุ้งติ้งนะคะก็จะตักแหนนะคะในบ่อที่มีปุ๋ยขี้วัวนะคะหรือสารอาหารเพียงพอนั่นเองค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นบ่อนี้นะคะที่แหนฟูสวยแบบนี้นะคะทุกคนค่ะและน้ำในบ่อนะคะก็เป็นสีน้ำตาลนะคะที่ตุ้งติ้งให้ทุกคนดูนั่นเองค่ะทุกคนค่ะไปเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยค่ะว่าแหนของเรานะคะจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะว่าบ่อนี้นะคะเป็นบ่อที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แหนนะคะที่ตักมาก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นบ่อที่ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ เริ่มจางแล้วค่ะ ในบ่อของเขาเห็นไหมคะ ที่อยู่ทางขวามือตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นแหนนะคะที่มาจากบ่อที่ ขี้วัวเริ่มจางแล้วนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะอ่าสำหรับทางซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นแหนที่มาจากบ่อที่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ยังมีสารอาหารครบถ้วนนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าแตกต่างกันมากนะคะ ทางซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นแหนที่ฟูสวยมากๆค่ะ ขึ้นชั้นแล้วนะคะ เริ่มขึ้นชั้นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นประเด็นสำคัญเลยที่ลูกค้ามือใหม่นะคะ ยังไม่รู้ว่าระหว่างที่เราเลี้ยงแหนแดงนะคะ ในเมื่อที่น้ำนะคะ ในบ่อแหนแดงนะคะ เริ่มจางแล้ว เราจะต้องเติมปุ๋ยขี้วัวลงไปด้วยระหว่างเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน อาทิตย์หนึ่ง สอง อาทิตย์แบบนี้ค่ะ เราจะต้องคอยสังเกตสีน้ำในบ่อแหนแดงของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้ค่ะ ให้เราเลี้ยงแหนแดงนะคะ สวยฟูตลอดตลอดนั่นเองค่ะ ปัญหานี้จะหมดไปทันทีหลังจากที่ลูกค้าดูคลิปนี้ของตุ้งติ้งนะคะ
อ่าทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่านะคะ ทุกคนค่ะพอเราเติมนะคะ ปุ๋ยเข้าไปนะคะแหนเราก็จะกลับมาสวยฟูเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งตุ้งติ้งนะคะทำเป็นประจำทุกอาทิตย์ทุกครั้งที่ตุ้งติ้งตักแหนนะคะ ตุ้งติ้งจะเช็คน้ำเลยค่ะ ทุกคนค่ะเพื่อไม่ให้นะคะแหนของเรามันขาดตอนนั่นเองค่ะ เพื่อที่เขาจะได้สวยฟูนะคะ สม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าต้นฟูฟูสวยๆนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงนะคะ ก็ติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้ค่ะ ตามเบอร์โทรนะคะ ที่อยู่หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็สามารถแอดไลน์นะคะ ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะตุ้งติ้งจะลาไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ การเลี้ยงแหนแดงแบบนี้นะคะ ก็กดติดตามตุ้งติ้งไว้ค่ะ เผื่อว่าวันไหนนะคะ ตุ้งติ้งมีข่าวสารดีๆ มีเคล็ดลับดีๆในการเลี้ยงแหนแดงนะคะ จะได้เห็นคลิปก่อนใครก่อนเพื่อนเลยค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ตุ้งติ้งลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ